แต่เวลาเราพูดถึงกลิ่นยีสต์ที่อยู่ใน ไอ พี เอ หรือใน hop หรืออะไรเงี้ยมันมันคือแบบไหนหรอ
อืม
จริงๆพอทำบ่อยๆมันก็จะรู้ว่าโอโอเคกลิ่นมอลต์มันจะเป็นกลิ่นนี้แหละ
อืม
อ่ะกลิ่น hop ก็ประมาณนี้ มอลต์กับ hop ผสมกันจะได้ประมาณนี้ส่วนไอ้กลิ่นอันเนี้ยกูไม่ได้ใส่
อืม อืม
<laughs> อะไรเงี้ยมันก็แบบว่าโอ
อ่า
<laughs> ก็โทษเป็นกลิ่นน้อง
เค
อืม
ไปเลยเหรอ
ไม่ใช่มันก็คือมันก็แปลว่ามันเกิดจากอะไรได้บ้างล่ะ
อืม
ล้างขวดไม่สะอาดหรอมันก็คือเกิดจากสิ่งที่ยีสต์สร้างด้วยเช่นกลิ่นลักษณะแบบกล้วยอย่างเงี้ยเราไม่ได้ใส่กล้วยแน่ๆอย่างเงี้ยเออก็แปลว่าเออมันเป็นผลผลิตของยีสต์หรือว่ากลิ่นแบบดอกไม้กลิ่นสมุนไพรกลิ่นลูกโป่งวิทยาศาสตร์อะไร
ครับอืม อืม
ฟี
อ่า
เงี้ย
นอน
เอางี้ผมเช่นนะอย่างกลิ่น
เอออืม
bubble gum
อ
อืม
กลิ่นพริกไทยยกเว้นกล้วยกับกลิ่นผิวลูกแพรไอ้ลูกแอปเปิลเปิดปอกอะไรเงี้ย
ืม อืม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 
อันนี้จะเป็นเฉพาะตัวของยีสต์แต่ว่าเป็นกลิ่นอื่นที่ไม่ใช่สองกลิ่นกลุ่มนี้ไม่ใช่กลุ่มผลไม้กับกลุ่มธัญพืชอ่ะ
อืม
มันจะเป็นกลิ่นยีสต์แต่ว่าโดยทั่วไปอย่างเนื่องจากผมทำทำเบียร์ในสเกลใหญ่เนี่ยเวลาเราชิมเบียร์ก่อนที่จะหมักเสร็จเนี่ยที่กลิ่นยีสต์มันจะเยอะเนื่องจากยังไม่ได้กรอง
อืม
อืม
กลิ่นที่จะเจอบ่อยเลยก็คือมันจะมีกลิ่นอับๆคล้ายๆกลิ่นตดนิด
ตุน
อืม
ๆตุ่นๆจะมันตุตุ
ตุน ตุนตุน
อ่าพวกสารประกอบซัลเฟอร์อ่า
ตุตุนะครับ ใช่ใช่ไม่ว่าจะเป็นพวกซัลเฟอร์พวกด้วยความที่ยีสต์มันมันมีตะกอนมีกลิ่นโปรตีน
กลิ่น อ๋อใช่แล้วก็กลิ่น
กลิ่นโปรตีนเป็นยังไงวะ
กลิ่นเขาเรียกว่ากลิ่นก
กลิ่นเนื้อสัตว์
<laughs> กลิ่นเนื้อสัตว์
ลิ่นเนื้อ
ไม่ใช่
กลิ่นเนื้อตัวน้องเอง
เออ
อืมคือแบบว่าพอยีสต์มันเยอะๆอะไรเงี้ยมัน
อ๋อกลิ่นเนื้อของยีสต์ กลิ่นเนื้อ
อ่า
ก็จะมีเออ
ตัวน้องเองวะ
ใช่ใช่ใช่กลิ่นมันจะอับอับ
ความอูมามิอะไรเงี้ย
ซึ่งเวลาที่คุณชิมเบียร์ก่อนที่จะกรองและบรรจุ
ใช่ใช่ใช่ อืม
คุณก็ต้องแยกว่าเบียร์อยู่ในสภาพที่เบียร์โอเคไหมกับยีสต์คือมันต้องชิมแบบปนกันใช่ปะ
อ่าอ่า ใช่มันปนกันเราเราจะรู้ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวพอกรองเสร็จหรือว่าตกตะกอนพันหนึ่งมันจะยีสต์มันจะหายไปกลิ่นหายแต่ว่าเราดู
อืม
base ชิมของมันว่าอ๋อไม่มี off flavor ที่เช่นไม่มีกลิ่นปนเปื้อนอื่นที่เราไม่ต้องการ
อืม อืม
ก็ต้องแยกออกครับ
คือเหมือนว่าอย่างช่วงหมักอยู่กลิ่นยีสต์มันชัดหน่อยแต่ว่าอ่ากลิ่นประมาณนี้อ่าไม่มีแบบกลิ่นแอลกอฮอล์แทงแหลมขึ้นมาก็ดูน่าจะโอเคไม่มีกลิ่นแบบที่มันชวนให้เข้าใจว่ามันมีปัญหาอะไรเงี้ยกลิ่น
อืม อ่า อ่า ไม่อ่าไม่ได้ infect แน่ๆอะไรเงี้ย
เออไม่ได้เอฟเฟกต์แน่ๆเงี้ย
แล้วก็เป็นยีสต์ที่เราใช้จริงๆนะอืม
เออ
ก็คือไม่ใช่กลิ่นยีสต์แปลกปลอมที่ไม่ใช่ที่เราไม่ได้ใช้อะไรแบบนี้
ใช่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  อ่า เราอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วยีสต์ไม่ได้หมักแล้วให้แค่แอลกอฮอล์กับคาร์บอนไดออกไซด์จริงๆแล้วยีสต์นี่ยังให้สารอื่นๆอีกเช่น
อืม อืม
กลีเซอรอลเวลาเราดื่มเบียร์เรารู้สึกว่าเนื้อมันหนาบางนอกเหนือจากการ mashing หรือน้ำตาลที่ยังคงเหลือเนี่ยก็ยังมียีสต์เป็นตัวช่วย
อ๋อเหรอเอาเพิ่งรู้นะเนี่ย
ด้วยอะไรเงี้ยครับหรือว่ายังหมักแล้วยังให้อะไรอ่ะผมมันให้เยอะหลายอย่างไปหมดเลย
ที่ที่ไม่ใช่แค่
อย่าง
ที่ไม่ใช่แค่แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์
ครับ
ใช่ครับ
กับคาร์บอนไดออกไซด์
ใช่
อืม